สวัสดีครับเพื่อนๆ พาใจไป Channel วันนี้ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี ก่อนไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สแกนจ่ายได้ครับ ครับ ได้อะไรมาบ้าง
บัตร
บัตร
แล้วก็แผนที่
แล้วก็ เหรอดีไหม
เอ๊ะมันต้องดีไหมอ่ะ ขอบคุณที่มาหาหมูเด้งนะคะ
เรามาถึงสวนสัตว์แล้ว ใช่ไหม
ใช่ไหมพอใจ
ใช่ไหมคะ อยู่ไหนลูกน้องอยู่ไหน ตอนนี้น้องอยู่ที่ไหน สวนอะไร อ่ะโอเค ไปต่อ
มันบอกตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นขาเลยแต่เดินนี่ก็เหนื่อยแล้ว แต่ใจดูจิงโจ้นู่นเห็นไหมจิงโจ้กัดกันอ่ะ เดี๋ยวไปขึ้นรถราง
หนูถามพอใจว่าตัวอะไรอ่ะใจบอกเป็ดกาบกาบ
อืม
ไอตัวที่บินไปเมื่อกี้
ไหน อ๋อเป็ดเหรอ
เออ
เป็ดบิน
ไอพอใจบอกเป็ดกาบกาบ
สามสิบห้าบาท เดี๋ยวพาไปรถราง
ตัวที่สองชะนีมือขาวตัวสีน้ำตาลชะนีแก้มขาว โอนไปฝั่งโน้นนะนี่เราเข้าไปสวนละมักสถานีตระกูลเดียวกับฟางครับผมแต่นี่มีชื่อเฉพาะนี่เป็นสัตว์สงวนของไทย ในส่วนจัดแสดงนี้ก็จะมีแต่เพศเมียเพศเมียไม่มีเขาเชื่องครับผม ตอนนี้เราก็สามารถเดินเข้าไปในบ้านเพนกวินชมเพนกวินได้ผ่านกระจกในบ้านของเขา ก็จะมีงูอนาคอนด้าเขียวตัวกินมดยักษ์หนูยักษ์คาบิบาร่า
น้องไปกับพ่อดีกว่าลูกไปจิ๊บ ถือกล้องให้หน่อย
นั่นไง
อืม
ว่าแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เขาคุยกันรู้เรื่องด้วยเหรอ โอ้เราเจอสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นค่ะ เมียว
นี่คือหนึ่งในสัตว์ที่จัดแสดงไว้เนี่ย
ไม่
อ๋อไม่ละ
ค่ะทุกคนถ้าทุกคนไม่อยากรอรถนะคะ เราจะจบปัญหาด้วยการ เดิน ใช่ แล้วพี่โจมันก็จะไปลงว่าพูดไปเรื่อย นี่ค่ะ เขาเขียวมีไดโนเสาร์ ฮ่า เต่าล้านปี หน้าตาแปลกๆ ในนี้มีอะไรคะ ไม่มีค่ะ
ตัวกินมด ทำมด
อุ้ยนี่ตัวเบลเลอร์เลย
อุ้ยอุ้ยตัวอะไรเนี่ยลิงลิงน้อย
ก็บ้านเรามานะคะ ก็ วุ่นวาย นี่ค่ะทุกคนไดโนเสาร์ค่ะ พอใจเป็นคนเดียวที่ได้ขึ้นไปจับ เพราะคนอื่นมือไม่ถึง ต่อไปเราจะไปดูไดโนเสาร์เหมือนเดิม อ๋อไม่ใช่
ไม่มีไข่มันด้วย
คุณสามารถ มาเอาไปทอดได้นะคะ
มีไข่ด้วย ตอนบ้านเลย
ว้าว
อ้าว
อะไรนะ
ว้าวเว้ย
ว้าว
เฮ้ย มีลูกมันด้วย ไป
เป็ดบิน ไปดู
เป็ดบิน
ไปดูไอ้มังกรหรือดูเจ๊มะลิ ดูเจ๊มะลิก็ได้มั้ง
เราสามารถเข้าไปให้อาหารได้นะคะ แต่ว่าเราไม่เข้าค่ะ เพราะว่า ไม่รู้ มันจะเป็นรอบนะคะทุกคน ถ้าจะให้อาหารค่ะ ให้อาหารก็ต้องเข้าเป็นรอบนะคะ ต่อไปเราจะไปดู
ดู แม่มะลิ
ฮิฮิฮิ ถ้าทุกคนรอนานก็โหลดไลน์แล้วก็ดูออนไลน์ก็ได้ค่ะ ทำไมมาสองรอบมันหลับสองรอบ ดีนะรอบที่แล้วมามันยังลืมตาหน่อย นอนที่แปลว่านอนจริงๆนะคะ มีน้องหมูหวานด้วยน้องแพน หลับตลอดกาลและนาน เจอสิ่งที่น่าสนใจ ระหว่างดูหมูเด้ง เอามันเข้าไปแล้วทุกคน
ตาไวมาก
ไม่คือหันไปเห็นพอดีมันกำลังมุดเข้าถัง มันก็เป็นสัตว์นะคะทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นสัตว์อะไรค่ะ ไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบได้ <laughs> ค่ะ ใครจะมานะคะ แนะนำให้พกพัดลม หมวก แว่นกันแดด ครีมกันแดด ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้ทุกคนเย็นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ร้อน โอ้โห กล้ามเป็นมัดมัด ขางี้ยาวเชีย เอาไปไหนแล้ว มามา ไปซื้อน้ำกันเถอะ นะคะทุกคนมันก็ไม่ได้ไกลนะคะ เฮ้ย ผมรู้สึกตรงนี้มีสัตว์บางชนิดกำลัง อาศัยอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันจะกระโดดไหมนี่
กระโดดนะไม่กระโดดนะ
ถ้ามันกระโดดขึ้นมาเราทำไง วิ่งหนี กำลังขุดหลุม นอน ไม่ได้ซื้อสักทีน้ำ ใกล้ๆตรงนี้ก็จะมีสถานีรถราง เราอยู่แอฟริกา เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันค่ะ คนไหน หรือเขาขึ้นรถรางหนีเราไปแล้ว ก็ยีราฟมาโคตรใกล้อ่ะ เราไปดูยีราฟอีกรอบ เจอแล้ว อยู่นู่น เดินตามยีราฟ อันนี้เดินโชว์แบบ ค่ะทุกคนเราเจอแล้วนะคะ นี่
ฮะ หาอะไร
หาคน
อ๋อ ไปขึ้นไหมขึ้นรถรางไหม
ดูคน
หืม น่ะ คนลงก็มี
แล้วก็จะมีตัวรีเมอร์วันนี้เขามีกิจกรรมล่องแพ ไปไปเกาะรีเมอร์ไปลงทะเบียนไว้ก่อนได้ อันนี้ลูกแรดนะครับ พ่อ เนี่ยเนี่ยลูกแรดสามขวบตัวหนึ่งแล้วก็ขวบแปดเดือนตัวหนึ่ง ครับพ่อแม่เขาพ่อพ่อแม่พ่อเขาอยู่นั่นแต่แม่เขาจะมีคนละแม่เพราะว่าพ่อเขามีแฟนสามคน ครับสถานีหน้าสถานีกรงนกขนาดใหญ่ โซนนี้ก็เป็นพวกนกโซนปากขอครับพวกนกแก้วนกกระตั้วครับ ถึงสถานีช้างแล้วนะครับ
แปรนแปรน
ไม่ใช่มีช้างอย่างเดียวนะ สถานีเนี้ย พูดไว้ให้เป็นปริศนาไปดูเอา
เราลงจากรถรางแล้วเดี๋ยวเดินไปที่รถ เพราะว่าเราจะเดินไปโซนสีชมพู อุ้มอะไรอ่ะ
หมูเด้ง
ฮิปโปอุ้มหมูเด้ง ไหนลองลองเหยียบใหม่ดิ เชฟลองเหยียบใหม่ดิ
ฮะ จริงป่ะเนี่ย มันก็ เดี๋ยวมันก็จะตกเอง
อ่ะใส่น้องให้หมวก
ใส่หมวกให้น้อง เนี่ยพอใจเห็นไหมเขาบอกว่าไม่เดินถืออาหารขนาดชมสัตว์ ถือได้ยังไงเนี่ย
ลิงจะมาแย่งนะครับ เลดโซน โซนแดงขาว ระวังลิงทำร้าย ไปยังไงวะเนี่ย วน วนอะไรมั่วตัวไปหมดเลย แอบทิ้งโซน เฮ้ยตรงนี้มีสมเสร็จนี่ว่ะ เธอดูสมเสร็จป่ะ มาดูสมเสร็จ ระวังรถนิดนึงมาเร็ว โอ้สมเสร็จหลับนะ มีอะไรบ้างนะ
มีควาย มีหมีแพนด้า มีช้างแล้วก็หมูผสมกัน เขาเรียกผสมเสร็จ
โคตรมั่วเลย อีกอะสมเสร็จเราเจอแล้วสองตัว หุบเสือป่า เราอยู่หุบเสือป่า นี่ไปเดินขึ้นไป ไป กันเลย อยู่ตรงนู้น เพราะมันเชื่อมต่อกัน เสือหยุดงานเปล่าวะเนี่ย
ไปนอนนู่น นอนนู่นหมดเลย
อ๋อครับ
พักแล้ว
เดี๋ยว
แดดร้อน
อ๋อ เขาตบเสือ วันนี้วันหยุด เสือเลยหยุดตาม นึกว่าตุ๊กตา เสือป่าเซอร์วัน อันนี้เป็นสัตว์หายากนะครับ เฮ้ยไม่ยากว่ะเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ นี่นี่ แมวดาว <laughs> ประเด็นคือนอนตากแดดด้วย
เสือปลา
เสือป่า
เสือปลา
รู้จักแต่หมอปลาครับ อันนี้ไม่ใช่เสือป่าครับ เสือหลับ เดินชมเสือ
อันนี้เป็นทางเดินชมเสือ
เสือโคร่งขาว ถิ่นอาศัยอยู่ในป่าเขตร้อน เสือตัวใหญ่เสือกัดไหม อืม อืม ไป
บริหารได้นะครับ
เหมือนกล่อมให้มันหลับไงไม่รู้
อันนี้เป็นเสือดาวกับเสือดำ
เราไปดูเสือดาวเสือดำกันดีกว่า
นี่ ไปไปไป
ดูสิ นอนหลับอีกแล้ว
ไอ ไอพิงเกิล
ถ่ายรูปไหม
ไอพิงเกิล
What is finger?
ไหนเสือดาวไหน เสือดาวโอ้โหเสือดาว น่ากลัวจังเลย ยิงเขี้ยวทีนึงดิยิงเขี้ยวทีนึง อย่าแลบลิ้นดิ เฮ้ เฮ้ แบบขู่อะแบบขู่ขู่ให้น่ากลัวหน่อยไอ้ดาว
กล้าหมู
ไอ้ดาวขู่หน่อย
โอติ
เออเออเอออย่างนั้นอ่ะ
ลาหมูติมูตรี
นี่สวยว่ะ หวังว่าทริปนี้เพื่อนๆจะสนุกกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้า วันนี้พาใจไป Channel ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย